กบกบ ตอนนี้ราคาแบบ ย่อมเยาที่สามารถ ซื้อเลี้ยงได้เลยแบบเขาเรียกอะไรนะ ราคาราคาถูกลงเยอะนะครับสำหรับอ่าฮอนฟ็อกนะครับ แล้วได้สีครบทุกอย่างเลยนะเมื่อก่อนราคาขึ้นอยู่กับสีด้วยนะครับสีและขนาดนะปัจจุบันเนี่ยถ้าเป็นพื้นๆเช่นเขียวเหลืองสตรอเบอรี่ช็อกโกแลตนะฮะ ราคาแทบจะเป็นราคาเดียวกันหมดละร้อยห้าสิบสองร้อยเนาะ แล้วก็ได้ในไซส์ที่ประมาณสัก ถ้าเป็นในกระบะนี้อ่าบางทีในภาพอาจจะไม่ชัดนะครับ ประมาณลูกมะนาวแล้วกันประมาณลูกมะนาวเนาะ ในบางตัวนะครับเท่ากับลูกมะนาวเลย แต่ถ้าเล็กสุดในนี้ก็ เอ๊ะจะเทียบกับอะไรดีเล็กสุดในนี้ ใหญ่กว่า ฝาน้ำอัดลมอ่ะใหญ่กว่าฝาน้ำอัดลมขวดใหญ่อ่ะใหญ่กว่าอีกนะครับ